สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็เพิ่งทำการบูชาองค์พ่อพระพิฆเนศเพิ่งเสร็จเนาะก็บูชาพระแม่ลักษมีด้วยนะคะ วันนี้เราก็ลี่ก็เลยจะเอาไพ่เทพคติค่ะ มาเปิดให้กับทุกคนได้เป็นพลังงาน random ที่เข้ามากันเนาะซึ่งเราก็จะมาเปิดสดๆเลยแล้วกันนะคะโอเคใครที่เข้ามาตรงนี้นะคะลี่ก็ขอเป็นพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ เราได้ตั้งใจทำอย่างดีถี่ถ้วนถ้วนถี่แล้ว แล้วก็ด้วยความประณีตแล้วนะคะเนาะคือทั้งหมดเนี่ย99 เซตในการที่แบบทุกคนร่วมกันมาเนาะคือซึ่งลี่ก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยไปไหว้ที่วัดแขกด้วยนะคะวัดแขกสีลมอะแล้วก็มาไหว้ตรงในพิธีวันนี้ด้วยเนาะเพราะว่าลี่ไปซื้อขนมพอดีแต่ขนมนี่ลี่ปั้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า เละไปหมดเลยนะคะโอเคมา ตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ เราจะมาเปิดไพ่ random กันตรงนี้สดๆเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะลี่ก็ ขอให้ทุกคนเป็นพลังงานของทุกคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันแล้วกันนะคะ ขอพลังงานหน้าไพ่นะคะ3ใบค่ะ เฮ้ยโอ้ว้าวคือแบบไม่เปิดเพิ่มแล้วใดๆนะคะเปิดมาคือแบบ ใครนะคะที่ผ่านมาที่นี่ณที่แห่งนี้ณที่แห่งนี้พลังงานนะคะที่คุณได้รับเนี่ยคือถ้าช่วงนี้ของใครที่แบบเริ่มรู้สึกอ่อนแรงหรือรู้สึกว่าแบบมันไม่มีแบบ พลังงานในการใช้ชีวิตอะเนาะใครที่ผ่านมาก็จะได้รับพลังงานดีๆไปพลังงานแห่งพระอาทิตย์ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเป็นพลังงานแห่งความร้อนแรงเป็นพลังงานแห่งความที่แบบลุยเผชิญพร้อมทุกปัญหาคล้ายๆกับแดดทุกวันนี้ที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยเห็นไหมเนาะก็ขอให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปนะดีทุกอันเลยอะทุกคนเห็นลิซ่าป้าคือแบบแล้วก็เป็นคลิปเดียวด้วยนะคะไม่ได้ถ่ายอะไรมากเลยก็คือตั้งใจอธิษฐานให้กับทุกคนต่อมาค่ะคือทุกคนรู้อยู่แล้วพระพิฆเนศก็คือพระนารายณ์นั่นเองเป็นเทพผู้รักษาผู้ปกป้องแล้วก็แก้ไขนั่นแปลว่าช่วงนี้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรามีปัญหาอะไรในชีวิตแล้วก่อนหน้านี้เราหมดแรงเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะเริ่มมีพลังกายพลังใจอาจจะมีแรง support จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพและบูชาแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือเราช่วยมาเป็นกำลังใจหรือแรงผลักดันให้เรามีวิธีแก้ไขมีวิธีการจัดการกับปัญหาที่ดีขึ้นและแน่นอนค่ะEmperor ขึ้นมาจบแล้วทุกคน Emperor ขึ้นมาคือแบบดีที่สุดทุกคนพระตรีมูรติจ้าไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่สำเร็จสมหวังคือใครที่แบบรู้สึกว่าพระตรีมูรติต้อง ประทานในเรื่องของความรักเท่านั้นไม่ใช่นะคะในเรื่องของความรักใช่เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถให้ได้ที่ท่านสามารถประทานให้ได้แต่ในขณะเดียวกันคือในเรื่องของเรื่องราวที่แบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่หรือเรารู้สึกว่าเราอยากจะขอให้แบบเรื่องนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะสามารถขอองค์พระตรีมูรติได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ผ่านเข้ามาในคลิปนี้น้อมรับคำทำนายไปเลยค่ะขอให้พรนี้นะคะหรือสิ่งที่รีบเปิดในวันนี้เพราะเมื่อกี้ตั้งใจมากๆนะขอให้เป็นพรของทุกคนแล้วก็พลังงานที่อยู่ในห้องนี้ก็ยังเป็นพลังงานที่ยังมีสิ่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะสวดเรารีบทำสวดไปรีบก็ขนลุกไปเนาะด้วยความที่เราทำด้วยแบบ ท่องด้วยความแบบตั้งใจแล้วก็ออกเสียงดังฟังชัดทุกคำพูดทุกอันจริงๆนะคะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะขอให้ทุกคนได้เจอแต่เรื่องดีๆในคืนวันสันคติจตุรถีนั่นเองสิ่งใดที่ขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศไว้พระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนี่ภูมิใจมากๆเลยงดงามปะล่ะงดงามนะงดงามมากๆจริง ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ